การทำอาหารนะครับ มันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ถ้าเรามี จิตใจที่มุ่งมั่นในการทำมันนะฮะก็ทำให้มันออกมาดีนะครับ เดี๋ยวผมจะสอน นะฮะว่าวิธีการทำอาหารเหนือที่แท้จริงเป็นอย่างไร
การทำร้านอาหารออนไลน์ในปัจจุบันนี้ผมรู้ว่าไม่ใช่เรื่องง่าย ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ มันไม่มีอะไรยากกว่าความสามารถของเรา
เริ่ม
สวัสดีครับมาป้ากันทำแล้วนะครับกับผมนะครับ อ่าพี่น้อยใจหวานนานใจเย็นนะครับ หรือว่าเชฟหนึ่งสุขก่อนแก่นะครับผม วันนี้พี่น้อยจะมาแนะนำนะครับเมนูอ่า ปิ้งไก่ครับเน้นน้อยในตำนานนะครับเนาะ
โอ้ไก่กระเทยตัวบ่
<laughs> โดนโดน
<laughs> หายเบิด
ไปซื้อไก่ในกาดมา ตับก็มีพี่น้องไฮแซฟตับกับไตไฮแซฟเลย
ถึกตัวนะครับถึกแม่ค่าตัว
<laughs> ตัวไป เออ อันนี้นะครับช่วงโควิดนะครับให้เราอยู่บ้านกันเนาะ ทำกิจกรรมกันเดี๋ยวพี่น้อยจะสอนสูตรนะครับ
อืม อ่า
อ่าอันนี้มันเป็นสูตรเฉพาะของพี่น้อยนะ อันนี้สูตรเน้นน้อยในตำนานแน่เครื่องปรุงนะ ที่เราจะมาตำนะแล้วจะมาคลุกนะครับ เม็ดหอมป้อมนะครับ
เม็ดหอมป้อม
เม็ดผักชี หากหากหอมป้อม หากรากผักชีนะครับ กระเทียม ตะไคร้ ข้าวมิ้นห้าแว่นนะครับ
ขมิ้นนี้ฮะขาดบ่ได้เลย
อันนี้สูตรเด็ดกับปีนะครับแน่หรือว่าเคยเห็นเหรออันนี้นะฮะเราจะมาเริ่มตำอันนี้กันครับที่มันเลือกยากนะ เม็ดหอมป้อมครับ โพสก่อน ช่วงนี้โควิดนะครับไปถ่ายคลิปข้างนอกก็ไม่ได้นะครับถ่ายกันในบ้านเนาะอ่า เนี่ย ซุกก่อนแก่กันเนี้ยเนาะ ยากได้กูยัง
<laughs> มีตรงไหนเราถ่ายตรงนั้น
แอน โอ้ยยังตันแล้วหอบอยากกี่ข้าวแล้วเว้ย อืม เหมาะแน่นอน เอาละครับมันมอกแล้วก็ใส่ห้าหอมป้อมเข้าไป เอาถึงเก้าถึงห้ามัน เม็ดก็ใส่นั่นหอมขนาดตุ ใส่จะไคร้ จะไคร้ ขมิ้นใส่ด้วยกันเลยเด้อเพิ่มสีสันความสวยงามและหอม มาดับคาว ใส่หอมเตียมหอมเตียมกระเทียม อืม ใส่เข้าไป
ขอขอขอตำนานไก่ย่างดูเชฟ
โอ้สมัยก่อนนะครับ อยากกินข้าวนะ ตะ ขยมเพิ่นเอาไก่มาให้ว่ะเอ๊ะผ้าเขายังกินวะจวนกันอยากกินนะกะ ตะ เอาใส่กะปิเนอะ จวนกันอยากกิน ตะพี่น้อยก็กึดสูตรกะ เอาเนี่ยสูตรนี้ขึ้นมาว่ะไอ้เนาะจวนขยมเนี่ยปัดโธ เนี่ยเสร็จแล้วขยมโอ้โหผ้านี่มันลำได้ลำมานี่ว่ะ ตั้งหันกับเลยก็คือตำนานของมันแล้วก็เป็นสูตรของพี่น้อยจนถึงปัจจุบันนี้เนาะ เนี่ยขยมมันว่าลำแต่ลำมา ลักยะไก่กัน นี่เนอะ แป้งนัวให้หน่อยนี่ เกลือให้หน่อยนี่ นะครับ เนี่ยตามแล้วก็จิ้มกันเนอะจางเนี่ยเขาจะได้ใส่ได้ โอ้โหยังตัดสุดอ่ะโอ้โหอยากกินข้าวละลำขนาดนะเหมาะเหมาะเดี๋ยวมาพอการทาเนอะมาพี่น้องมาเริ่มมักกันเนอะ วิธีการมักนะครับ มัดถุงมือหน่อยถุงมือก็ไม่ได้ซื้อเนอะนี่นะใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ทา ทาเลยเด้อ ทาทา ทาทาทาไม่ใช่ทาทายังนะ ทาไก่นะเออนี่นะเครื่องมันก็อยู่ในอบนี่โอ้โละนะเหมาะขนาดเนี่ยนะ
อายาด้วย อืม
เดี๋ยวมัดมัดทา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 ใส่น้ำมันหอยเห็นหน่อยนะครับใส่นักกว่าได้มันจะไหม้เด้อ อ่า เพิ่มความนัวของมัน โอ้ไปซื้อไก่ในกาดมันโดนลักตับกับไตวะ เงื้อขนาดเนอะ
ผมก็นั่งนะครับ
พี่น้อยไปแปลงไม่หีบมาแล้วไปลักมันไหม้หมดมาเนี่ยในกรุงเทพมันมีไหม้มันเขียมเนี่ย
ครับ
นี่นะเขาก็แปลงนี่เนาะ มันนอนตามใจฉันก่อน
และแล้วเราไฟก็ติด
กิน อันเนอร์กว่าจะติดได้มันจื้นถ้ามันจื้นฝนมันตกอันเนอร์แปลงไม่หีบเรียบร้อย
มัน ถึงชั่วโมงสำคัญ
เราจะย่างตั้งปืนกันนะพี่น้องเนอะ ไฟแห้งจะอีนั่นต้องมันปีนแหมมันมีตัวล็อกด้วยนะเนี่ยธรรมดาเนี่ย นี่นะ
อันนี้
โยกซ้ายโยกขวาได้
อันนี้อยู่กทมนะครับพี่น้อง อยู่กรุงเทพนะครับอยู่ดอนเมือง
แฮ่ก็เขาจะทำบรรยากาศให้เหมือนบ้านนอกของเมืองอ่ะ
ไปหิวข้าวก็สั่งได้นะครับ เจียงใหม่บ่าวเจียงใหม่นะครับ
บ่าวเจียงใหม่
อาหารเหนือ ดอนเมืองเท่านั้นนะครับ ประมาณห้ากิโลเมตรสั่งได้เลยนะครับผม แก๊ปไลน์แมนสั่งมาเดี๋ยวเราจะมีแพนด้าเดิน บ่าวเจียง
ใหม่ อาหารเหนือ
โอ้โห
งามมาก
งาม
แต่แซ่บ
โอ้เทพได้อย่างอี้นี่ก็สุดยอดแล้วเนอะนี่นะ
บรรยากาศ
ก็ยากขนาด
เหลือแต่เหล้าเนาะ สาโทเขายังบ่เป็นเนาะ
ใจเย็น เดี๋ยววันวันแฮมสองสามวันจะพาหน้ามันพอ สิบห้าวันมักเดือนสิบห้าวันผ่าสิบห้าวันกินเดือนพอดีเหมาะ น้ำนมในตำนาน
น้ำนมในตำนาน
อันนี้สูตรพระน้อยในตำนานเนี่ยส่วนขยมเนี่ยนี่นะขยมผมลักไก่มา <laughs> ส่วนขยม ขยมบวชขนาดล้ำแต่ล้ำว่าว่า
อากาศวันนี้ไม่ร้อนด้วยนะ
อากาศไม่ร้อนเลย
วันนี้อากาศดีนะครับผม ฝนลงก่อนแล้วหน้านี้
เพิ่นบอกว่าไก่เมืองไก่บ้านว่าน้ำมันอย่ามาย่อยพดพด ถ้าอยากได้จะโดนจุดจุดพอแล้วในตำฮานี่มันเหมือนไก่เมืองมันเนี่ย ไก่เมืองบ้านเฮามันจะเป็นอย่างที่มันจะแน่นมันมันจะไม่ค่อยมี อันนี้น่าจะเป็นไก่ผสม
มันเยอะ
ละไว้ก่อนอ่าละไว้ก่อนเอาเครื่องไว้เอาเครื่องไว้
<laughs>
ต้องมันพอดีนั่นมันไหม้
ฮะ ไม่ต้องกลัวเห็นอยู่ชัดอยู่
โอ้ดูสีไว้ดิปัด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 
ซอยเด้ซอยซอสนะ ซีอิ๊วขาวอ่ะ เออเดี๋ยวอ่ะคุยเลย
อ่าเนี่ยโอ้ลูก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 
แก้ว ไหนวาซาบิอยู่ไหนอะ
ฮะ
วาซาบิเนี่ยพี่ไปใส่อะไร
นี่ไง
ใส่แล้ววะ
เออยังไม่ได้ใส่วาซาบิ นี่นะครับซุปก่อนแก่นะ จิ้นงัวอ่าโอ้โหอันนี้คนยังทำอยู่เนอะจะธรรมดานะ ออกเล่น บรรยากาศ นี่วันฝนตก วาซาบิ
นี่นะครับพี่ นี่เหมาะ
อ๋อสุกก่อนแก่สูตรสุกก่อนแก่ ว่าเจ้าหมอ อืมแล้วก็นึ่งเหรอ ก็นึ่งสักหน่อยไปแล้วหมอขนาดนั้น ไก่ นั่นละหยด
ก็นึกว่าแม่ถ่ายวิดีโอเนี่ย เออ เออเด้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  นึกว่าแม่ถ่ายวิดีโอเหรอ
หยดแล้วติ๋ง ใบลำเงา
อาลีคูซีน
อะไรกุซ
ไหนไหีนดูใกล้ๆดิเชฟ โอ้อย่างเหลืองครับอย่างเหลือง
ผมยั่วมันผมยั่วมันยั่วมันยั่วมัน
อือหือ สองชั่วโมงผ่านไปนะครับ โอ
วันเดอ้ร์
มามาแกะนะครับ วินาทีแกะนะครับ
เปิดเปิดเปิดปุ้ม ว่าจ้ะ ละละดึงว่า
ไม้นี่เราเก็บไว้ไหมเชฟ
จ้ะฮะ
ไม้เราเก็บไว้ไหม
โอ้ไปซ่อมใหม่ได้ไปลักใหม่ก็ได้
<laughs>
ลักเอา เพื่อนบ้านเราเยอะ เฮ้อันเนอร์ ลองพอก่อน อืม เดี๋ยวเดี๋ยว นี่
ไหนดูสิสุกไหมโอ้โหไหนไหนไหนเชฟหันหน่อยหันหน่อย
พอดีพอดี
ขนาด
อืม
แดงเอา
สุดยอด อ่ะ หายดิ มามาจิ้มกันนะครับ
เชฟชิม
อืมหอม โอ้โหเหมาะไปเหมาะเหงาเหรอเนี่ยสุดยอด
อีกา
เหมาะเหมาะ
อาลีคูซีน
อันเลกุนซีมากๆเลย
<laughs> อาลีคูซีน
อืม
อืมอืมดูการแห้งนะก่อนนะครับ เนื้อหนึ่งมา
อืม
ถึงพริกหนึ่งขิงมากครับเชฟ
โอ้ตีนมันเหมาะขนาด
เป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างรสชาติ
เหมาะ
ยอด
มันกินแล้วมันฟินอ่ะ
อ๋อ
กินมันเคิม
อื
อืม
ม
อันเลกุนซี
อาลีคูซีน ทำเองกินเองนะครับ
นักเลงพอ
นักเลงพอ เอาไหน
โอเค
โอเคฝากหน่อย
คลิปหน้าปากันใหม่ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กัน
อ่า
อี พี หน้าจะสอนการทำอาหาร หลากหลายเมนูอ่ะคิดดูก่อน
โอเค เจอกันครับ
โอเคบาย
บ๊ายบาย